สวัสดีค่ะ พี่ชมพู่นะคะ ค่ะ พี่ชมพู่นะคะก็ เรียนนะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งคณะที่พี่เรียนนะคะ ได้เรียนวิชาอะไรบ้างเนาะคณะที่พี่เรียนก็จะได้เรียนวิชาพื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์นะคะฟิสิกส์แคลคูลัสนะคะ แล้วก็ drawing drawing คือวิชาเขียนแบบเนาะภาษา C material นะคะ static อันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะน้องๆที่เข้ามาเรียนในคณะวิศวกรรมนะคะ ก็คือจะได้เรียนฟิสิกส์1 2 3 นะคะ มีฟิสิกส์3ตัว มีแคลคูลัส3ตัวนะคะ แล้วก็เป็นวิชาพื้นฐานที่วิศวกรรมทุกภาคนะคะ จะต้อง
อยากผิวใสไม่โทรมไม่เห็นต้องยุ่งยาก สมูทโต Aloe E Snail Bright Gel เจลว่านหางจระเข้เข้มข้น 99.5% ผสมวิตามินอ e และสารสกัดจากเมือกหอยทากคืนความชุ่มชื้นให้ผิว ลดรอยสิวจุดด่างดำ 49 บาทที่ 7-Eleven
เรียนก็อย่างเช่นวิชา drawing นะคะ drawing เขียนแบบก็จะของพี่เนี่ยจะเรียน drawing เครื่องกลนะคะ นิดหน่อย ส่วนตัวพี่เองอ่ะจริงๆพี่เรียนภาคไฟฟ้าเนาะมันก็จะมี drawing ไฟฟ้านะคะ ที่เป็นละเอียดไปทางด้านไฟฟ้าอีก อันนี้ก็จะเป็นวิชาของภาควิชาเนาะแล้วแต่ว่าน้องๆเนี่ยเรียนภาคไหน drawing ของแต่ละภาคนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นมีความเยอะของเนื้อหาเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเอง แต่ของพี่อะเรียนเป็นพื้นฐานก็จะเรียนเป็นพื้นฐาน drawing เครื่องกลค่ะ ค่ะ ในส่วนของวิชาภาษา C นะคะ ก็คือเป็นภาษา C คืออะไร เป็นภาษาที่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ เอาไปเขียนโปรแกรมนั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของวิชา Material นะ ทางภาษาไทยจะเรียกว่าวิชาวัสดุวิศวกรรมนะคะ เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับตัว Material นะคะ ตัววัสดุนะคะ เรียนถึงโครงสร้างนะคะว่าวัสดุแต่ละแบบเนี่ยเป็นอะไรยังไงนะคะ
สคอนสคอนคอยสคอนสคอนสคอน
สคอน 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 สคอนสคอนโคยเคสคอนสคอนสคอนโคยเคสคอนกรอบจังนี้กรุบจังโนโออิชิสคอนกรอบทุกชิ้นฟินทุกวันจากโคยเคยะเจ้าของด้วยกับคารามูโจ
ของที่นี่นะคะ บางมดก็จะมีวิชาที่เรียกว่า GEN นะคะ วิชาเจนนั่นเอง วิชาเจนนะคะ จะเป็นวิชาอารมณ์เหมือนเป็นวิชาสังคมที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเรียน โดยวิชานี้นะคะก็จะคือเรียนรวมนะคะ เป็นวิชาเรียนรวมที่เรียนกับหลายภาควิชา แล้วก็หลายคณะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็วิศวกรรมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มนะคะ ได้เรียนกับวิชานี้กับภาควิชาไหนกับเพื่อนที่ไหนนะคะ เราก็จะมีเพื่อนหลากหลายนะคะ ค่ะ วิชาเจนก็เป็นวิชาสังคมอย่างที่พี่บอกเนาะแต่ละเทอมเขาก็จะมีบังคับให้ลงวิชาตัวนี้ค่ะ แตกต่างกันไปตามรายวิชานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคณะวิศวกรรมที่จะต้องเรียนต้องเจอมีประมาณเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย